วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันนะคะ
อันนี้เป็นกระทงที่น้องน้ำหวาน
ทำเองค่ะ
ทำเองด้วยเหรอคะ ว้าว สวยงามมากเลย ป้า เดี๋ยวเราแม่จะพาไปลอยกระทงนะคะ
เย้ ก่อนที่ไปลอยกระทงหนูขอวัดกินก่อนนะคะ
ค่ะ จะได้มีแรงใช่ไหมคะ อืม โอเคค่ะ กินอะไรคะ โอ้โห บะหมี
อืม มามี่
่ โอ้ย
บะหมี่อะและเส้น
บะหมี่และเส้น โอ้โอเคค่ะ
ได้หยอดตู้ทุกบาททุกสตางค์นะครับขอเรียนเลยนะว่า
อ่าไปไปลอยกระทงไป ไปลอยกระทง
เป็นทุนการศึกษาและเป็นค่าอาหารกลางวัน
กระทงพร้อมแล้ว
ให้แก่โรงเรียนของเรานะครับ
คนพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
เด็กๆของโรงเรียนวัดเกาะทุกคนทุกท่าน ก็ขอขอบคุณ
เอ้า อ่ะอธิษฐานลูกอธิษฐาน หนูกระทงฝีมือน้องน้ำหวานนะคะ หนูทำเองกับมือเลย โอเค อธิษฐานเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะ อ่า อ่ะอ่ะทีนี้เอาลอยให้หน่อยนะคะ ตั้งขึ้นค่ะ ตั้งเทียนขึ้นเนี่ย อ่า นู่นนู่นใส่นู่น
กระทงลงไปแล้ว
กระทงน้องน้ำหวานไปแล้ว ว้าว ฝีมือน้องน้ำหวานทำกระทงเองค่ะ สวยงามอลังชา บ๊ายบายน้องลอยกระทง
ครับ
ลอยกระทงเสร็จหรือยังคะ
ที่ท่านได้ให้ มาจับจ่ายใช้สอย
นี่ลอยกระทงเสร็จหรือยังคะ
สาธุชนทุกคนทุกท่าน
ได้อะไรกลับบ้านคะ
ที่มาร่วมกันลอยกระทงบริเวณวัดเกาะแห่งนี้
ฮะ ได้อะไรคะ
มาอำนวยความสะดวก
ได้กระทงปลาหมึกโอ้ยป้าเรากลับบ้านกันได้ปลาหมึกแล้ว
ให้แก่สาธุชน จับจ่ายใช้สอยกัน อำนวยความสะดวกอย่างดีเลยนะครับ
ไป ไปกลับบ้านกันไปกลับบ้านเดินไป
ทุกร้านเลยนะครับทุกร้านเลยไม่ได้
กลับบ้าน